บุญใกล้ตัวทำได้ทุกวัน หลายคนคิดว่าการทำบุญต้องรอวันที่พร้อม รอให้มีเงิน รอให้มีเวลา หรือรอให้ชีวิตดีกว่านี้ก่อน แต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าบุญเริ่มที่ใจไม่ได้เริ่มที่ทรัพย์ ในวันที่เราเหนื่อย การยังซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ไม่เอาเปรียบใคร ไม่ผลักภาระให้คนอื่น นั่นคือบุญที่เกิดจากความรับผิดชอบ ในวันที่ใจหนัก การเลือกเงียบแทนการพูดแรง เลือกอดทนแทนการทำร้าย เลือกเข้าใจแทนการตัดสิน คือบุญที่ช่วยรักษาใจเราเอง การยอมเสียสละเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ใครต้องทุกข์ การช่วยเหลือเท่าที่ทำได้แม้ไม่มีใครกล่าวขอบคุณ ทั้งหมดนี้คือบุญที่สะสมอย่างเงียบๆ บางทีการทำบุญอาจไม่ใช่การเพิ่มสิ่งดีให้โลก แต่คือการลดสิ่งไม่ดีในใจเราทีละเล็กทีละน้อย ถ้าวันนี้เรายังไม่สมบูรณ์แบบไม่เป็นไร แค่พยายามไม่ทำร้ายใคร และไม่ทำร้ายใจตัวเอง ก็ถือว่าเราได้ทำบุญแล้ว